สวัสดีค่ะมาโม Channel นะคะ วันนี้ในเกม Kaiju Paradise นะคะทุกคน และจะมาบอกวิธีการเป็นตัว Kaiju บางตัวนะ อาจจะไม่หมดทุกตัวนะ เพราะว่ามันยากเกินไปนะ บางตัวก็ต้องตามเวลานะ บางตัวก็แบบมีแค่ตอนเช้าเท่านั้นกับมีแค่ตอนกลางคืนเท่านั้นนะเวลาไฟดับกับเวลาไฟเปิดอย่างนั้นนะ แล้วก็ใส่เสื้อแบบเป็นอันนี้ไปก่อนนะทุกคน อูเพื่อน reset ตัวเองทำไมอะ ปลาฉลามนี่ห้ามโดนนะทุกคน ถ้าโดนแล้วแบบจะกลายเป็นฉลามแบบเพื่อนนะทุกคน จริงๆเกมเนี้ยเป้าหมายก็คือให้มาแบบ เข้ามาเล่นฟาร์มเงินตี Kaiju อย่างนั้นนะทุกคน เพื่อที่จะเอาไปเปิดกล่องได้ skin สวยๆ โอ้โห กดไม่ทันทุกคน reset ตัวเองแป๊บ ไม่อยากเป็น Kaiju อ่ะ เดี๋ยวค่อยเป็นนะ เดี๋ยวหยิบ ไม้ตีมันก่อน เนี่ยมันชอบมีตัวที่มันมากวนเพื่อนอ่ะ ขอเงิน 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 <laughs> ไม่ได้เงินอ่ะ ไม่เป็นไร หาตัวอื่นก็ได้ทุกคน ก็ห้ามโดนแบบ แหลมๆอันเนี้ยนะ มันเป็นแบบหนาม แล้วก็ห้ามโดนแบบ บ่อสีแดงอ่ะ แบบบ่อน้ำสีแดงอันเล็กๆอ่ะทุกคนห้ามโดนนะ แล้วก็ ฉลามปลาฉลามที่อยู่ในน้ำด้วย แล้วก็คริสตัลด้วยนะ สำหรับคนที่ไม่อยากเป็น Kaiju นะ ก็ระวังเรื่องนี้ด้วย แล้วมันก็มีอาวุธหลากหลายแบบนะ เนี่ยอย่างเช่น skin case เนี่ยเห็นไหม จริงๆชอบเปิด basic case มากกว่านะทุกคน เพราะว่ามันจะได้ของแบบนี้เราอยากได้ไง มันดูน่ารักดี ซึ่งอันเนี้ยมีเพลงด้วยนะทุกคน แล้วมันจะมีอันอื่นด้วยนะทุกคน เหมือนมันเป็นกาชายนะ แต่ว่ามันจะแบบตามเปอร์เซ็นต์ไงว่า ถ้าเปอร์เซ็นต์น้อยก็จะได้ยิ่งยาก แล้วมันก็จะเป็นของดี แต่ถ้าเปอร์เซ็นต์มากก็จะได้ยิ่งง่าย แล้วก็จะเป็นของที่ไม่ค่อยดีนะทุกคน ดูตามตรงนี้ได้นะ มันเป็น ticket ที่จะเอามาแลกเพื่อจะเปิดกล่องนะ ต้องไปแบบเก็บจากการตี Kaiju อย่างนั้นอะแต่ไม่รู้อันนี้เก็บจากไหนนะทุกคน แล้วก็ไม่รู้ว่าอันนี้ยังไงนะทุกคน ก็ อันเนี้ยเหมือนจะต้องใช้อันนี้ในการซื้อนะทุกคน ซึ่งอันเนี้ยเห็นบางคนใช้แล้วคือแบบสุดยอดมากเลยนะ มันก็ดีนะ แล้วก็ เรามี skin อยู่ประมาณนี้นะทุกคน นี่ ขอดูก่อน damage หน่อยดีกัน อันนี้มันดูเหมือนดีกว่านะ แต่ว่าอันนี้ไว้สำหรับ machete อย่างเงี้ยทุกคน แต่เรายังหา machete ไม่เจอ แต่รู้ว่ามันอยู่ไหนนะ คือมันอยู่ตรงนี้ แต่มันต้องใช้อันนี้ทุกคนตั้ง11อัน เรายังไม่ได้ซื้อ โอ้เพื่อนทำอะไรอ่ะ เฮ้ยทำไมมีตัวที่มันเป็นต้นไม้นี่เยอะจังเลย เฮ้ย เออ ไปโดนอีก เออ โดนละตัวนี้ โอเค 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 นั่นแหละ โอเค นั่นแหละ หนีหนีหนี เลือดเหลือน้อยแล้วอะโอ้ อ๋อ ลืมไปตัวนี้มันตีแล้วมันติดพิษใช่ไหม ติดพิษ โอเค เดี๋ยวเรามาบอกวิธีการหา Kaiju นะทุกคน ในตอนกลางคืนพอเวลาเราไปโดนคริสตัลนะ แค่ตอนเวลาแบบ มันไม่เรียกว่ากลางคืนหรอกทุกคน มันเรียกว่าแบบ ไฟฟ้าดับมากกว่านะทุกคน power black out อย่างนั้นอะถ้าเรามาโดนคริสตัลตรงนี้นะ เราจะเป็น ตัวนี้เลยนะทุกคน เดี๋ยวรอให้มันแปลงร่างก่อน มันจะแบบเป็นคริสตัลนะทุกคน นี่จะเป็นตัวนี้นะ จะเป็น Kaiju ตัวนี้ ซึ่งน่ารักมากเลย มีแอนิเมชันการกระพริบตาด้วยนะ การตีแล้วก็การจับนะคะทุกคน คือน่ารักมาก อ่ะ แล้วไปดูตัวต่อไป เอ๊ะ น้องตาลน้องมีสีหน้านะ พอเวลาน้องเจ็บหรือน้อง happy น้องก็มีสีหน้าเหมือนกันนะทุกคน ทุกตัวจะเป็นแบบนี้กันเกือบหมดเลย นี่เห็นไหมเห็นไหม มีคนมีเลื่อยอ่ะ น่ะ ผู้หญิงคนนั้นนะมีเลื่อย โอเค ก็ไปดูตัวต่อไปนะคะ โอ้ อย่าจับดิ <laughs> กำลังรีวิว โอ้ ขอเป็นตรงบ่อน้ำตรงนี้นะทุกคน บ่อน้ำสีแดง มันก็จะได้เป็นสลามปั๊บนะ อันนี้มันไม่เกี่ยวกับ ช่วงเวลาที่ว่า เป็นแบบตอนเช้าหรือตอนกลางคืนนะ แบบ power back หรือ power กลับมานะคะทุกคน มันจะ อยู่แค่ตรงนี้นะทุกคน ถ้าใครอยากเป็นสลามปั๊บก็มาได้เลยนะ แต่แค่ตอนกลางคืนน่ะ มันจะมีแบบเหมือนแบบคริสตัลงอกมาจากข้างหลังนิดนึงนะทุกคน จะเป็นกิมมิคพิเศษนิดนึงนะ อันนี้หลับได้ด้วย น้องหลับได้นะทุกคน แล้วก็อะไรนะ <laughs> โอเค แล้วก็น้องขโมยของจากคนได้นะ อย่างเช่นอาวุธอะไรเงี้ย น้องก็ไปขโมยให้กับคนอื่นได้นะ กินอาหารบางทีน้องก็กินได้นะ แล้วน้องก็กัดคนด้วยแต่ damage น้อยมาก แล้วถ้าอันเนี้ยถ้าเราอยากขี่ใครบางคนนะ คนนั้นจะต้องยืนอยู่เฉยๆนะ เหมือนเต็มใจจะให้เราขี่ขึ้นไปนะทุกคน เพราะมันจะน่ารักมาก แล้วก็เดี๋ยวพาไปดูตัวต่อไปนะ จริงๆอยากพาไปดูตัวที่เป็น prototype นะคะทุกคน มันจะมี prototype อยู่2สีนะ ก็คือสีที่เป็น power กลับมา จะเป็นสีแบบ ฟ้ากับขาวนะคะทุกคน แต่ถ้าเป็นตอนกลางคืนอย่างเงี้ย มันแบบ power back นะทุกคน มันจะเป็นสีแบบ ดำแดงนะทุกคน มันจะดูน่ากลัวกว่าหน่อย แต่พอเวลาเราเป็นนะ มันจะมีเสียงแอนิเมชันที่ค่อนข้างน่ารักนะ เสียงมันแบบ ตึ้งตึงตึงตึงอย่างเงี้ย มันก็น่ารักนะ พอเวลาตายพออะไรอย่างเงี้ยนะ มันจะมีเสียง นี่ไง เห็นไหมมีเสียงทุกคน แล้วก็พอเราตายก็มีเสียงเหมือนกันนะทุกคน เสียงเหมือนมันแบบ shutdown อย่างนั้นอะ อันนี้มันเป็นพลังวิเศษที่มาอีกอย่างหนึ่งนะคะทุกคน เขาบอกว่าตัวนี้มีพลังวิเศษก็คือถ้าเลือดเหลือน้อยกว่าครึ่งนะทุกคนสามารถกดอันนี้แล้วฮิวตัวเองได้นะ เดี๋ยวพาไปดูตัวต่อไปนะทุกคน นี่ไงเสกน้องตายน้อง shutdown ตึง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  ตัวต่อไป ก็น่าจะเป็น ghost ใช่ไหมเดี๋ยวหา ghost นะอ้าวฉลามก่อนก็ได้ทุกคน เราเป็นฉลามกันก่อนนะ ฉลามตัวนี้พอเวลาอันนี้ไม่รู้มันเกี่ยวกับแบบ power กลับมาหรือว่า power back หรือเปล่านะ อันนี้ก็ไม่มั่นใจนะว่ามันจะเป็นสีชมพูอย่างนี้ตลอดหรือเปล่า เพราะไม่ค่อยได้เป็นฉลามนะทุกคน แต่คิดว่าตอนกลางคืนก็น่าจะเป็นสีชมพูนะทุกคน ซึ่งน่ารักมากเลย โอ้ยแล้วมายืนทีโพสอะไรอยู่ข้างบนนะน่ากลัวจัดเลย เดี๋ยวลิจะพาไปดูตัวต่อไปนะทุกคน จริงๆอยากพาไปหา Kaiju ที่ว่าเป็น ghost เหมือนกันนะทุกคน ability คือแบบดีมาก ก็คือเราต้องไปหา Tesla นะคะทุกคน ซึ่ง Tesla อุ๊ยได้ยินเสียงฟันอะซึ่ง Tesla ส่วนใหญ่จะแบบไป spawn อยู่ใกล้ๆน้ำนะทุกคน เดี๋ยวขอเปิดประตูหน่อยสิ เปิดประตูไม่ได้ หนูไม่เห็นโนน Taser หา Taser อยู่นะทุกคน มันจะบางทีมันจะมี spawn อยู่บนโต๊ะนะทุกคน เดี๋ยวนะ power on แล้วทุกคน ก็คือกำลังหาอยู่นะทุกคนหา Taser เหมือนไม่ได้อยู่ตรงนี้ เหมือนมันไปอยู่ฝั่งนู้นปะ อันนี้อาจจะต้องเดินหานานนิดนึงนะทุกคน แต่อาจจะไม่มากนะ เพราะว่า น่าจะอยู่แถวนี้แหละ เพราะมันไม่ได้มี spawn แบบหลายที่นะทุกคน แล้วก็วิ่งหานะทุกคน มันจะอยู่ใกล้น้ำมากทุกคน นี่ไง อยู่นี่นะทุกคน นี่ Taser นะ แล้วเราก็เดินไปในน้ำนะ แบบถือมันด้วยทุกคน ต้องถือนะทุกคน ถ้าใครไม่ถือก็จะน่าจะไม่ได้เป็นนะเนี่ย เพราะเรามีอยู่ในตัวแล้วเราไม่ได้ถือก็จะไม่เป็น แต่ถ้าเรามีในตัวแล้วเราถือเนี่ย มันจะช็อตอย่างนี้ทุกคน แล้วเราก็จะเป็นนะ เหมือนเป็นไฟฟ้าช็อตแล้วทำให้น้องตุยเย่เป็นผีนะทุกคน นี่น่ารักมากเลยเนาะ มีน้ำตาด้วย หางน้องก็มีสองแฉกนะคะ สองหาง ก็คือ ability น้องเนี่ย ก็คือการ dash นะคะ การ dash แบบผีทุกคน ก็คือการกด G แล้วมันจะ dash แบบนี้นะคะ ability ของน้องดีอย่างหนึ่งก็คือ dash ผ่านประตูได้นะทุกคน จะเป็นประตูแบบที่เลื่อนขึ้นเลื่อนแบบเลื่อนลง หรือว่าจะเป็นประตูแบบนี้ก็ได้นะทุกคน เพราะว่า น้องก็ dash ได้เหมือนกัน เดี๋ยวให้ดูนะทุกคน นี่น้อง dash ได้นะคะ ถ้าใครอยากหนีคนหรืออยากแบบ รวดเร็วในการที่จะมาจับคนนะทุกคน ก็ทำได้ด้วยวิธีนี้นะ เดี๋ยวทำตัวอย่างให้ดูนะทุกคน ก็คือเรา dash ปุ๊บ แล้วเราก็ จับนะทุกคน นี่ จริงๆ เมื่อกี้เราจะต้องแบบ dash แล้วจับเลยนะทุกคน ต้องสู้กัน อุ๊ย โดนได้ยังไง แปลกแปลก เฮ้ย อ๋อ ไม่เอาแล้วก็ได้ ไม่เอาแล้วก็ได้ ก็เดี๋ยวไปหาตัวต่อไปกันนะคะทุกคน ยังไม่ทัน reset เลยเพื่อน ไม่เป็นไร แต่ขอบคุณนะ ที่ได้ช่วยทำให้เรา respawn ใหม่นะทุกคน ก็คือ barrier นี้พอเวลาแบบ power on นะทุกคน พอเวลาไฟฟ้ากลับมาแล้วอะมันไม่พวก Kaiju ไม่สามารถจะเข้ามาใน barrier นี้ได้นะทุกคน เพราะมันคือจุด spawn ของคนนะคะ แต่พอเวลา power แบบ back out อย่างเงี้ย มันก็จะเดินเข้ามาได้นะ เพราะว่าเลเซอร์ตรงนี้ถูกปิดไฟฟ้าก็จะดับหมดนะทุกคน เดี๋ยวเราจะลองเป็นฉลามอีกรอบหนึ่งนะทุกคน ดูซิว่าจะเปลี่ยนสีไปไหม โอเค เห็นไหมทุกคนตอนคืนจะเป็นสีชมพู แต่ว่าถ้าเป็นตอนเนี้ย เป็นตอนเช้าๆแบบ power on นะทุกคน มันก็จะเป็นแบบสีเทานะทุกคน ก็เดี๋ยวพาไปหาตัวต่อไปนะ อุ้ยน้องน้ำตาไหลสงสาร เดี๋ยวพามาเป็นตัวตรงนี้นะคะ ถ้าใครอยากได้แบบสลามปั๊บแบบดราก้อนก็คือต้องมาโดนทิ่มตรงนี้เลยนะ ทีเดียวเลย ได้เป็นตัวสีฟ้า น่ารักจัง นี่น้องก็จะเป็นดราก้อนนะทุกคน หรือว่าอยากโดนที่ข้างนอกก็แล้วแต่นะ ก็น่าจะได้เหมือนกัน ส่วนตรงนี้จะได้เป็นแบบสลามปั๊บที่มันเดินได้ทุกคน แบบเป็นตัวสูงหน่อยอะ เนี่ย ถ้ามาโดนตรงนี้นะ นี่ไงทุกคน นี่เห็นไหม ตัวน้องจะสูงขึ้นมาหน่อยนะ และหน้าตาก็จะเหมือนสลามปั๊บเลย แล้วตัวต่อไปนี้น่าจะต้องไปหาชิ้นของมะนาวนะทุกคน ก็น่าจะต้องออกมาทางนี้น่าจะใกล้กว่าทางนู้นนะทุกคน เดินมาได้เลย จริงๆเราเอาอาวุธมาตีฟาร์ม ticket จากตรงนี้นะ ticket สีฟ้า แต่ว่าจะได้น้อยนิดนึงนะ แล้วบางตัวตัวที่เป็นทองไม่ก็ตัวที่มันเป็น shiny นะ เราก็สามารถตีมันพร้อมที่จะฟาร์ม ticket ได้นะ เพราะถ้าตีรอบหนึ่งนี้ได้ ticket ค่อนข้างเยอะนะทุกคน มันน่าจะอยู่แถวนี้นะ สไลด์มันอะ lemon slice นี่ไง เนี่ย lemon slice นะคะทุกคน แล้วก็หยิบมาเลยนะ มันจะเป็นอย่างนี้ แต่ห้ามกินนะทุกคน เราแค่ถือนะ ไม่รู้ว่ากินแล้วจะเป็นได้หรือเปล่านะ ก่อนที่จะแบบเป็นไง แต่ว่าแนะนำให้ถือไปแบบไม่กินดีกว่า เพราะไม่ค่อยมั่นใจทุกคน แล้วก็ไปโดนฉลามเลยนะคะ ไม่รู้ว่าตอนกลางคืนแบบ power back ได้หรือเปล่านะ แต่ว่าตอนเช้าเนี่ยได้แน่นอนแบบ power on นะทุกคน เนี่ย The shark is sexy to the demon you carry เนี่ยเราก็จะกลายเป็น lemon song นะคะ ก็คือฉลามแบบเป็นแบบมะนาวนะทุกคน จริงๆมันคือ shark นี่แหละ แต่เขาเขียนเป็น song แทนนะคะทุกคน มันก็น่ารักดีนะทุกคน มันก็ไม่ได้แปลกอะไรนะ แต่แค่เป็นสีดำกับสีเหลืองอ่อนแค่นั้นเอง เดี๋ยว reset เหมือนเดิมนะทุกคน อีเออน้องตุยดูหน้าน้องดิ เดี๋ยวพาไปดู prototype ตอนเช้านะทุกคน รีบแบบ speed เลย คลิปจะได้ไม่ต้องยาวทุกคน เดินไปเลย อย่าโดนแบบพวกฉลามพวกซอกนะทุกคนอู้เกือบโดน มีคนเป็น ghost เหมือนเราเลย prototype เดี๋ยวนะ มันไม่ได้มาทางนี้นี่ แต่ไม่เป็นไร เพราะยังไงทางนี้มันก็เชื่อมกับทางนู้นอยู่ดีนะทุกคน แต่แค่ต้องอ้อมมานิดนึงนะทุกคน นี่มันก็คือทางนี้นะทุกคน นี่ ตรงคำว่าที่มันมีคำว่า moon ว่า exit เลยนะทุกคน เนี่ย แล้วก็มาโดน prototype นะคะ มันจะกลายเป็นสีขาวกับสีฟ้านะคะทุกคน นี่ แต่หน้าตากับเสียงก็จะเป็นคล้ายๆกันเลยนะคะ แต่ว่าสีมันจะแตกต่างนะทุกคน ฮิวอะไรได้เหมือนเดิมนะทุกคน เสียงเหมือนเดิมเลยนะทุกคน แต่ไม่รู้ว่าวันนี้จะพาไปดูแฮสซี่ได้หรือเปล่านะทุกคน คือตัวนี้ทุกคน มันจะเป็นแบบสีส้มๆแดงๆนะทุกคน ก็คือเหมือนเราจะต้องไปหาชุด สีเหลืองๆอะทุกคน ตรงนี้มีไหม เหมือนจะไม่มีนะทุกคน น่าจะต้องเข้าไปหาข้างในนะทุกคน ตรงนี้ก็เป็นได้เหมือนกันนะทุกคน นี่ เราสักพักหนึ่งนะ แต่ตัวนี้หาง่ายนะทุกคน จริงๆมีตัวที่เป็นหมวกด้วยนะ ส่วนแว่นตากับหมวกนี้น่าจะเปลี่ยนไปนะ พอเวลาแบบ power back นะทุกคน มันจะแบบมีความเป็นนีออนขึ้นนะทุกคน นีออนแบบสีม่วงนะ แต่ว่ายังไงมันก็คือแว่นกับหมวกอยู่ดีนะทุกคน มันเป็นคนละ Kaiju นะทุกคน น่าจะต้องรอเวลานิดนึงนะ เดี๋ยวมันจะแปลงร่าง นี่ไง แปลงแล้วค่ะ จะเป็นตัวสีเทาแบบเข้มนะ ออกดำๆนิดนึง นี่เห็นไหมทุกคน น้องจะใส่แว่นตานะ หรือว่าจะถอดแว่นตาออกก็ได้นะทุกคน น่ารักดีนะทุกคน โอเค เดี๋ยวจะลองพาไปดูแฮสซี่นะ แล้วถ้าเจอหมวกเดี๋ยวจะลองใส่หมวกดูนะ เพราะว่าแว่นตาสีดำกับหมวกสีดำนี่มันใกล้เคียงกันนะทุกคน ก็คือแฮสซี่นี่เหมือนเราจะต้องไปเอาเสื้อสีเหลืองอันนั้นนะคะทุกคน โอ้โหเอเอเอเนอแล้วเราก็ต้องไปเอาเสื้อสีเหลืองนะคะ เดี๋ยวก็จะพอเวลาใส่เสื้อสีเหลืองเสร็จเราต้องให้ Kaiju สักตัวหนึ่งจับนะทุกคน แต่ไม่ใช่แบบอยู่ๆก็จับแบบไม่ใส่เสื้ออย่างนี้นะทุกคน โอ้ยเนาะ หนูไม่ชอบเลย หาเสื้อไม่เจอ อ้าว ไม่ใช่ ตาย จริงๆตัวนี้ได้จากการที่ เราไปกินเบอร์รี่นะที่ได้จากต้นไม้นะ แล้วก็ตัวที่เป็นแบบมีหางนะได้จาก หางที่มันเป็นแบบต้นไม้คล้ายๆแบบนี้นะได้จากการที่เราไปดมดอกไม้มากๆนะฮะมันอยู่ใกล้เคียงกันเลยสองที่นั้นนะฮะ นี่ไงเจอเสื้อละเดี๋ยวให้ตัวนั้นจับนะคะทุกคนเพื่อนคนนั้นจับ จะลองดูนะว่าน่าจะเป็นอย่างนี้นะคะสิจับเลยจับเลยเพื่อนขอจับแล้วหน่อยสิไม่เป็นไร เอาเพื่อนตุยเย่แล้ว ไม่มีใครจับ เสียจุย เฮ้ยใครก็ได้จับที จับหน่อยสิ ใครจับหนู จับเลย จับเลย จับสิ จับสิ จับ ไม่มีใครอยากจับเลย จับสิเธออันไหนโทรอย่างเงี้ย ให้จับไม่มีใครจับ แต่ทำไมพอแบบไม่อยากให้จับเลยจริงๆแบบเหลือเลือดน้อยๆจาก Kaiju ตัวอื่นนะทุกคนมันจะแบบ มาจับกันอย่างเยอะอ่ะมานี่มานี่มา แต่ไม่อยากจับเข้าอย่างนั้นอะ จับฉันสิ จับฉัน จับ นั่นแหละ ได้ไหม แต่จริงๆมันต้องได้จากการที่ แบบไม่ได้เข้าอันนี้ไม่ใช่เหรออ๋อได้โอเคได้เหมือนกันนะแต่ขอให้ เพื่อน ที่เป็น Kaiju มาจับนะทุกคนน่าจะอย่างนั้น ซึ่งแฮสซี่มีข้อดีก็คือจริงๆเข้าบาเรียไม่ได้ทุกคนแต่ข้อดีก็คือ ใช้อาวุธเหมือนคนได้นะทุกคน แล้วก็ใส่เสื้ออันนั้นได้นะเสื้อสีเหลืองอันนั้นนะที่ทำให้อึดขึ้นนะทุกคน ซึ่งเสื้อสีเหลืองมันทำให้อึดขึ้นได้นะใส่อันนี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งมันจะมีแบบ กระถางสองอันที่เป็นสีส้มกับสีแบบเทาแบบเหล็กนะทุกคนใส่แล้วมันก็จะเป็นตัวไม่เหมือนกันนะแต่ถ้าเป็นสีส้มนี่เหมือนจะเป็นแคตตี้นะส่วนตัวนี้ก็ไม่รู้คืออะไรอันนี้ก็ไม่มั่นใจเท่าไหร่นะ เดี๋ยวจะลองหาเสื้อใส่ให้ดูนะทุกคน เสื้ออยู่ไหนเสื้ออยู่ไหน ใครเจอเสื้อบ้าง เสื้อไหน คือเสื้อมีโอกาสที่จะสปอยหลายที่มากนะทุกคน โดยเฉพาะห้องนี้นะ แต่มันก็ไม่มีไง อย่าตีเฮาเลย หาชุดอยู่นะทุกคน หยิบอาวุธได้ใช่ไหมอ๋อไม่ได้ไม่ได้โอเค สรุปน้องหยิบอาวุธไม่ได้ทุกคนตอนนั้นเข้าใจผิด แต่สิ่งที่น้องทำได้ก็คือเหมือนน้องจะใส่ชุดได้ใช่ไหมเห็นเพื่อนเพื่อนใส่เยอะเยอะมากอะ หาเสื้ออยู่ เฮ้ยเพื่อนทีโพสอะ เฮ้ยเสื้ออย่างนี้ปะ นบไม่มีอะเพื่อนก็หาเสื้ออยู่เหมือนกันใช่ไหม ไม่เจอแล้วเพื่อนก็อยู่ไหน นี่ มีคนปามีดใส่คริสตัลแล้วมันทำให้เหมือนเป็นการระเบิดนะทุกคน นี่เสียงเลื่อยอะ อ๋อนั่นไงอยู่นั่น โอ้น่ากลัวโอ้ยตีหาเรื่องเพื่อ แค่จะหาของอะฮ่าฮ่าฮ่าตีหนูทำไมอะ ไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจหมวกอันนี้ทุกคน นี่อะไรสรุปว่าน้องน่าจะใส่ชุดสีเหลืองได้ทุกคน ซึ่ง เดี๋ยวพาไปหาอีกประมาณ4ตัวนะทุกคน อันนี้ก็ ตัวพวกนี้มันเสียเวลานานนะคะเดี๋ยวถ้าทุกคนเจอของแบบนี้ก็เดี๋ยวไปลองกันได้เลยนะทุกคน ลองไปลองกันเองนะเพราะมันเดี๋ยวมันเสียเวลาทุกคน หาหมวกไม่เจอแล้วอะไม่เป็นไร จริงๆมันมี Kaiju ตัวเก่านะทุกคนแต่ว่าเขาลบไปแล้วก็คือการที่กดสบู่แบบรัวๆจนสบู่หมดนะทุกคนแต่ตอนนี้เขาลบทิ้งไปแล้วนะ อ๋อจริงๆตรงนี้ได้อีกตัวนะทุกคน นี่จริงๆตรงนี้ได้ตัวสีน้ำตาลที่คล้ายๆกวางอีกตัวนึงทุกคนถ้าใครเจอก็ลองได้นะแต่เดี๋ยวเราจะพาไปหา4ตัวเอ้ย4ตัวหลักๆใช่ๆ ก็คือตัวนี้จะเป็นแบบ sprinkle นะคะทุกคนจากไอศครีมนะก็กินไอศครีมแบบรัวๆเลยนะทุกคน เนี่ยเขาบอกว่า it would be waste to stop eating any more of this เขาบอกว่าปวดหัวเห็นไหม เฮชี่ปวดหัว เริ่มแบบ โอเคเราไปแล้วนะทุกคน Kaiju ตัวนี้ซึ่งเราชอบเป็นอันดับ2นะเพราะว่าหน้าตาน่ารักเอ้ยเพื่อนจ้องที่จะทุบเลยโอ้ Stop it please I don't want help help no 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 ได้ โอเคงั้นเดี๋ยว reset นะทุกคน ไม่ต้องตีก็ได้เพื่อน reset เดี๋ยวให้เงินเอง <laughs> โอเคตอนนี้นะพอเวลาใครมาเหยียบที่มันเป็นเมือกๆที่เหมือนไอศครีมที่ร่วงตรงพื้นนะทุกคนที่หยดตรงพื้น มันจะทำให้คนคนนั้นเดินช้านะที่เป็นคนนะไม่ใช่ Kaiju ด้วยกันเองนะ ก็เดี๋ยวไปลองเป็นตัวนั้นดูก็ได้ ลองเป็นตัวนี้ให้ดูก็ได้ ก็คือตัวนี้นะมีหมวกนะทุกคน เพื่อนใส่หมวกอะ ทุกคนไปลองกระถางแล้วก็อันนี้แล้วเดี๋ยวก็ไปลองหมวกกันเองนะทุกคนแต่เดี๋ยวเราจะลองอันนี้ดูให้นะทุกคน มันจะได้เป็นตัวสีน้ำตาลคล้ายๆกวางจริงๆนะทุกคน ก็น่ารักอยู่นะ เดี๋ยวให้ดู นี่ไง มันเป็นแบบ demon อะ แต่จริงๆมันก็น่าจะไม่ใช่กวางหรอก นี่ไง แต่มีหางนะทุกคน ไม่มีหูแต่มีหาง อ๋อ นี่ไงมีหู มีหาง มีเขา แล้วก็มีปีก น่ารักนะทุกคน เดี๋ยวพาไปดูอีก2ตัวสุดท้ายนะทุกคน น้องตุยดูหน้าน้องสงสาร โอเค ก็ตัวนี้2ตัวนี้จะอยู่ใกล้กันมากเลยนะคะ เหมือนจะเป็นแบบคล้ายๆเพื่อนกันเลยทุกคน ก็คือห้องนี้เห็นไหม เป็นการ์เด้นนะทุกคน ที่พวกเหล่าสลามปั๊บชอบมาให้คนนั่งรูปนะคะทุกคน ก็คือจริงๆตรงนี้เราต้องเอาอาวุธมานะ เนี่ยเอามาตี เดี๋ยวดมดอกไม้ให้ก่อนนะทุกคน เดี๋ยวค่อยตายแล้วเดี๋ยวเอาอาวุธมาฟันต้นไม้นะ มันจะมีผลไม้ แปลกๆร่วงลงมานะคะ แล้วให้เรากินนะ จะกินหมดเลย หรือว่าจะกินแค่ชิ้นเดียวก็น่าจะเป็นเหมือนกันนะ แต่อันนี้คือดมรัวๆนะทุกคน ดมรัวๆเข้าปอด ยิ่งกว่าโควิด-19 อีก เขาบอกว่ามันรู้สึกเริ่มแปลกๆแล้ว ปอดแล้วเริ่มรู้สึกแปลกๆแล้ว แต่ว่าแรงดมต่อไปนะ ดมแล้วดมอีกก็ยังดมต่อไป โอเค โอเค เห็นไหม เราไปแล้วนะทุกคน ตอนนี้ก็คือตัวที่มันจะคล้ายๆกับพุ่มมันนี้นะคะเนี่ย พุ่มอย่างนี้นะต้นไม้นะ เป็นหญ้า นี่เห็นไหม นี่เห็นไหมทุกคน ไป เดี๋ยวรีเซ็ตไปหาอีกตัวนึงที่เป็นผลไม้ให้นะคะ ซึ่งตัวนี้จะคล้ายๆกับแมงวันเลยทุกคน เดี๋ยวเตรียม แบตไปก็ได้นะคะ ไม้พวก แบตเนี่ย ว้าว เป็นไม้ตีนะทุกคน แล้วก็เข้าห้องนี้เลยนะทุกคน จริงๆมี Easter egg อะไรเล็กๆนะ แต่ตรงนี้ไม่ได้ตรานะ แค่เข้ามาดูนะ แล้วก็คลิกอะไรไม่ได้ด้วยนะคะ แค่เข้ามาดูว่ามันเป็นซองแบบชมพูพอเวลา power back out นะทุกคน มาตีเลยนะ นี่ตีเยอะๆเลย เนี่ยเห็นไหมได้ยินเสียงเหมือนพอเวลาตี Kaiju แล้วเราตีได้ทุกคน แล้วก็ตีไปเรื่อยๆนะ ขอบคุณเพื่อนที่ช่วยมาตีด้วยเบคอน ช่วยตีหน่อยนึงก็ยังดีนะเพื่อน ตี เฮ้ย ทำไมยังไม่ล้มสักที ต้นไม้ พอเราตีต้นไม้ตรงนี้ ร่วงปุ๊บมันก็จะมีผลตกมาประมาณ 2-3 หรือ 4-5 ผลนะตกลงมานะ แล้วก็แบบประมาณว่า ต้นไม้นี้ก็จะหายจากตรงนี้นะ เดี๋ยวมันค่อยสปอนใหม่นะทุกคน เฮ้ย อาวุธจะพังแล้วนะ เมื่อไหร่มันจะล้มสักที เอ้ย ยังเหรอ อุ้ย พังแล้วอ่ะ แต่กำลังจ้องอันนี้อยู่นะคน นี่ อ๋อ จริงๆ บริกอะมันจะสุ่มนะ แต่หายากมากนะทุกคน มันจะไม่ค่อยมีนะทุกคน ถ้าเราปาใส่นี้เลย ปาได้ใช่ไหม โอ้พังซะก่อน อาวุธแถวๆนี้ใกล้ๆมี แบบไม่ต้องเดินไปตรงนู้นนะที่ไปหา อ๋อนี่ไง มีแบตอยู่ตรงนี้ทุกคน ใกล้ๆใกล้กว่านั้นนะ ใกล้กับตรงจุดเกิดนะทุกคน เดินไปเลยนะ เดินไปที่เดิม แล้วก็ไปตีต่อ แต่ถ้าใครอาวุธอึดหน่อยก็น่าจะไม่ต้องทำแบบนี้นะ เหมือนมันจะต้องตีแบบนี้ทุกคน แต่เหมือนจะนานนิดนึงใช่ไหม อ๋อ เฮ้ย หรือว่าเดี๋ยวนี้มันไม่ให้ตีแล้ว มันให้เราขึ้นไปเก็บได้เหรอ โอเค โอเค งั้นก็ไม่ตีแล้วก็ได้ทุกคน เนี่ย มันเป็น strange fruit นะทุกคน เขาบอกว่า wonder what it tastes like ก็คือหวังว่ามันจะรสชาติแบบ ประมาณว่ายังไงดีทุกคน ก็รู้สึกว่ารสชาติมันแปลกๆนะทุกคน taste weird taste weird ก็รสชาติแปลกๆนะทุกคน รอสักพักนึงนะ เดี๋ยวมันก็น่าจะเป็นนะ เดี๋ยวขอดูก่อนว่ามีลูกอื่นไหม บนต้นหนึ่งเหมือนจะมีแค่ลูกเดียวให้สำหรับเรานะ แต่คนอื่นน่าจะเห็นไม่เหมือนเรานะ คนอื่นก็แยกกัน เนี่ย เขาบอกว่า the pain ความเจ็บปวด นี่ก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆกับแมงวันอย่างที่บอกนะ แต่ไม่มีแมงทูนะทุกคน น่ารัก เห็นไหม นั่นก็น่ารักนะ แต่ว่ามันไม่ได้ใช้ผมตามอวตารของเราแค่นั้นแหละ นั่นก็น่ารักนะ อย่างที่เพื่อนเป็นเลยทุกคน แต่แปลกนะ ตอนนี้บินไม่ได้ทุกคน บินไม่ได้ แปลกมาก บินไม่ขึ้นเลย ไม่เหมือนกับดราก้อนสลามปั๊บนะคะทุกคน อุ้ย น้องกัด Kaiju ด้วยกันเองอะ <laughs> น่ารัก โอเค ก็น่าจะมีประมาณนี้นะคะ ก็ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามรับชม MaMo Channel นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ